เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองตาแก้วครับ กระผมนายพงเพชรแนบกลาง หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะทำงาน ในโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เป็นจำนวนเงิน หกพันหกร้อย บาท เพื่อใช้สำหรับการดำเนินโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติดครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอรูปแบบกิจกรรมครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงได้จัดการเรียนการสอนวิชาลูกเสือเนตรนารีแบบออนไลน์ขึ้น กระผมได้จัดทำคู่มือลูกเสือประจำชั้นเรียนตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม คู่มือลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับยาเสพติด สนับสนุนโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คู่มือโควิดในสถานศึกษาสนับสนุนโดยกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้กระผมขอความร่วมมือจากคุณครูทุกท่านในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง ขอให้คุณครูสอนวิชาลูกเสือเนตรนารี ให้มีการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด หาความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อไวรัสโคโรนาและวิธีป้องกันรักษาครับ ให้คุณครูถ่ายรูปบรรยากาศการเรียนการสอน เก็บไว้เป็นหลักฐาน ข้อสอง ขอเชิญชวนท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู และนักเรียนได้ร่วมทำแบบทดสอบออนไลน์ ลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา สำหรับข้อมูลกระผมจะส่งให้ในไลน์ส่วนตัวของคุณครูแต่ละชั้นนะครับ ชั้นเรียนที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ส่งรูปภาพบรรยากาศการเรียนการสอน กลับมาให้กระผมภายในวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หรืออย่างช้าสุดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและบุคลากรทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำคำปรึกษาในการทำงาน และให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเพื่อนักเรียนของเราอย่างดียิ่งเสมอมาครับ ขอขอบคุณครับ